อัน ยายพอลลี่และพี่พรโอ้ยายพอลลี่แห่งบ้านศรีสำราญ สิคุยกับยายนียายนีอยู่พู้นอยู่สวีเดนคือสิหนาวคักเนาะอยู่นี่ก็หนาวหนาวหนาวเจ้าก็เบิ่งแหน่เบิ่งหลานข้อยดูพู้นน่ะ เออดีแต่ว่าตอนนี้หิมะยังบ่ตกเด้ออีกจักหน่อยหิมะก็สิตก หนาวหนาวหลายหนาวหลาย อีนางดำเด้ บอกมันมาแหม ก้อยมาแหม รู้จักยายนีบ่
หนาวมาก
ยายนีน่ะอยู่หั้นสวีเดนเลาหนาวหลายเลามีหิมะแต่เราน่ะหนาวซื่อซื่อยายนีแต่เราบ่มีหิมะเด้อ
หนูดำหนูดำมาแล้วค่ะ
เอ้าหนูดำคือบ่ปากล่ะคุยกับยายนีแหมยายนีน่ะเลา ยายนีมื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังกิน ซุป เงี่ยนบักเขือใส่ เงี่ยนบักเขือใส่หน่อไม้ส้มแนวเลามัก
เดี๋ยวนี้อยากกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งสู้กินแหน่
ยายนี่เอาครีมมาขอหน่อยค่ะ
<laughs> ยาวไปแล้วไปนี่โอ๊ยปะเราไปเล่นหิมะเถาะหิมะตกแล้วอยู่ทางนอกนะยายนีส่ำนี้ก่อนเด้อพวกข้อยสิไปอั่นแห่ไทพวนกันเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจวบจวบจาบจาบจุ๊บจุ๊บ <laughs>